สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคน บางนางเสนอหน้านางเสนอหน้า สามีฉัน สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮากะตื่นแต่เช้าเนาะไปเฮ็ดธุระเนาะคุณสามีเอกสารคุณสามีเนาะค่ะพญานิกเนาะ บัดนี้ เหนื่อยค่ะลบมาฮอดบ่าย 2บ่าย 3เนาะพากันมานอน <laughs> นอนตื่นแล้วก็ไปย่างไปซื้อของอยู่เซเว่น ซื้อน้ำซื้อหยังอยู่เซเว่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บัดนี้ แต่ว่าอั่นพ่อใหญ่นิกนางก็อยากกินพิซซ่าเนาะพิซซ่าอยู่โรงแรมนี่แหละนางสั่งพิซซ่าอยู่โรงแรมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวทำเบิ่งหน้าตาพิซซ่า เพิ่นกินข้าวแลงเนาะ เมื่อคืนนางก็กินพิซซ่าแต่ว่าอันสั่ง ผัดกะเพราเนาะค่ะผัดกะเพราหมู อยู่อันนั้นอยู่โรงแรมเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้แต่ว่ามื้อนี้อันใดอาหารเซเว่นมาแต่ว่า แต่นางน่ะนางสั่งพิซซ่า อันน่ะสั่งน้ำบักพร้าวเนาะ น้ำบักพร้าวที่เป็นหน่วยๆเนาะค่ะเพราะว่า มีอาหารเย็นมื้อนี้อันเป็นแซนด์วิชค่ะพี่น้อง แซนด์วิชจากเซเว่น อันบ่อยากกินพิซซ่าเฮ้ยค่ะพี่น้องนี่ แซนด์วิชหมูหยองเนาะเดี๋ยวค่อยกินทาพิซซ่าพ่อใหญ่นิกมาก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวเราจะถ่าอยู่กรุงเทพอีกมื้อหนึ่งเนาะค่ะมื้ออื่นมื้อฮื้อก็จะกลับแล้วเนาะค่ะเพราะว่า เอกสารก็คือว่า มันจะแล้วครึ่งหนึ่งบัดนี้เราก็ให้เขาส่งกลับบ้านไปให้ทีหลังเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันมีหยังนำบ่อาหารเซเว่น เต้าส่วนค่ะพี่น้องนี่ เต้าส่วนจากเซเว่น อิหยังก็เขาเอิ้นเต้าส่วนทรงเครื่องเนาะค่ะเดี๋ยวค่อยกินแซนด์วิชอันสั่งสองเนาะอันแซนด์วิชที่แบบว่าเป็น smoky กับชีสอันหนึ่งแล้วก็ เดี๋ยวถ้าเบิ่งหน้าตาพิซซ่าสามีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เป็นจั่งใด ห้องพักของเรา อยู่โรงแรมV20 Boutique เนาะค่ะ B20 Boutique เนาะค่ะพี่น้องเนาะ B20 Boutique B20 Boutique อิหยังก็อยู่ถนนวิภาวดี 20 เนาะ อยู่เขตจตุจักร มื้อนี้เราก็ไปตลาดจตุจักรมาคือกันเนาะตอนกลางเว็นเนาะแต่ว่ามื้อนี้มันเป็นวันธรรมดามันก็มีมื้อนี้เขาขายพวกสัตว์เนาะเต็มเลยจ้ะสามีนางได้ถ่ายก็มีพวกนกพวกกระต่ายพวกหมาพวกเต่าพวกอิหยังหลายอย่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะมีสัตว์แล้วก็ต้นไม้มื้อนี้ แต่ว่าก็คือว่าเราบ่ทันได้กลับแท้จริงอันอยากซื้อนกหงส์หยกนั่นนะคะพี่น้องแต่ว่าเราบ่ทันได้กลับแล้วก็อยากได้นกหงส์หยกแรงๆเลยค่ะพี่น้องเพราะว่าอันเคยเห็นอย่าถืกหลายเด้อนางสิฮ้าย <laughs> อันเคยเห็นอันนกหงส์หยกเนาะอันก็มักอาหารอาจจะมาแล้วค่ะพี่น้อง มาแล้วค่ะ พิซซ่าคุณสามีโอ้ What's name?
Salmon.
Smoke salmon. Oh, look very good. Smoke salmon.
Yesterday I had also pizza.
แล้วก็ เบียร์คุณสามีเนี่ยของอันมะพร้าวเนาะค่ะ มะพร้าวสดหนึ่งสองสามสามอย่าง800ค่ะพี่น้อง 800 บาท
Thank you.
นั่นคือ <laughs> หากินกินพ่อใหญ่อู้น่ากินเนาะพิซซ่าแซลมอน มาค่ะพี่น้อง อันนี้บ่ต้องไปแนมนะคะของคุณสามีของอันเป็นมะพร้าวค่ะ เสื่องอันสิลองซิมเบิ่งว่าแซ่บบ่เมื่อคืนนางก็สั่งพิซซ่า double cheese เนาะค่ะเนาะตัวนี้เป็นพิซซ่าชีสแซลมอนเนาะค่ะลองจะซิมเบิ่งแซ่บบ่แต่อันจะซิมของนางแค่นี้ก็พอเพราะว่าอันบ่ได้ค่อยมักปานใดเนาะค่ะแต่คันซิพิซซ่าแท้ของอิตาเลียนน่ะแซ่บค่ะพี่น้องผ่านอยู่ค่ะพี่น้องสำหรับเมืองไทยเนาะผ่านอยู่ค่ะเดี๋ยวอันจะกินอาหารอันตัวนี้ให้นางกินเป็นยังไง Darling, come to take your pizza, huh? Not bad, huh? นี่ <laughs> ถ้ากินอยากกินข้าวเหนียวกับอันนั้นปิ้งตับไหมคะพี่น้องอันหาบ่พอเนาะ แซ่บ กับข้าวอาหารเซเว่นเนาะ ซ่อยเฮาได้หลายเวลาเฮาหิวเนาะค่ะพี่น้อง น้ำมะพร้าวอ่อน แซ่บ เว้าให้ฟังเด้อค่ะพี่น้อง มาเห็นกรุงเทพฯแล้วรถติดติด เอาว่าอยู่บ้านเฮาดีกว่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับคนบ่ชอบรถติดเนาะ น้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าวเวลาอยู่เฮือนมีบ่อยาก มะพร้าวเจ้าของปลูกเอง เวลามานี่อยากกินน้ำมะพร้าว ขออนุญาตกินข้าวแป๊บนึงเด้อค่ะเด้อ Good night <laughs> สลบสไลนอนกันก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ พ้อกันวิดีโอหน้าค่ะ
What you do, darling?